ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นหลักคุณพรนะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 27เนาะครับเนาะ เดือน 11 ปี 63 ครับ วันนี้ช่างบอลก็ได้ มีโอกาสเลิกงานตะเวนเนาะครับเนาะ ก็ได้มาฝึกต่อนก มาฝึกนกดิน เป็นตัวนกที่ช่างบอลต่อลำโพงได้เนาะครับเนาะ ก็เป็นนกป่าครับ บางท่านก็เคยเห็นแล้วเนาะครับเนาะ ก็ตัวที่ว่าเจ้าบุญรอดเนาะครับเนาะชื่อเจ้าบุญรอด ก็ตัวที่ว่าแมวขบทั้งหลังนะครับนั่นครับ ก็คือ แมวขบ ได้มาใหม่แล้วผมเอา ไปไว้ในกรงเนาะครับเนาะ อันนี้แมวอยู่หน้างานมันหลายเนาะ ก็พอดีช่างบอลก็ได้ฝึกมา ได้2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ก็จะเข้า2 อาทิตย์แล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้ เพิ่นก็อยู่ในกรงอยู่กรงแบบ คือช่างบอลถ่ายไปคลิปก่อนนั่นเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาลองให้เพิ่นลงดินเบิ่งครับ เพื่อคุ้นเคยเนาะ คุ้นเคยกับ คนก็คือสภาพไม้ก็ เป็น ป่าสะเดาเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ตรงนี้แหละครับตัวที่ว่าผมถ่ายต่อลำโพงเนาะ มือที่ว่าอยู่ต้นสะเดานี่เนาะครับเนาะ ก็ นกตัวนี้ก็เป็นนกอยู่สระบุรีเนาะครับเนาะ บ่มีโอกาสได้ต่อนก สูตรลำโพงอีกจักเที่ยเด้อครับเพราะว่า บ่ว่างเนาะครับเนาะก็เฮ็ดคืนให้ลูกค้าเนาะครับเนาะก็ติดงานช่วงนี้ก็ งานครืนไก่ สั่งมาหลายท่านเนาะครับเนาะขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่างบอลมาด้วยมาตลอดเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบอลแหน่เด้อครับเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สนใจคืนนกเขาหรือ แบบใดก็ หรือต้องการนกเชลยก็มีอยู่ ฝึกเป็นนกต่อตอนนี้คันแล้วเด้อครับเด้อครับ จะมาเปิดแบ่งขายให้ ทุกท่านเนาะครับเนาะ คนที่ มักนกเขาเนาะครับเนาะก็มีอยู่2 ตัวเด้อครับเด้อ จะเปิดแบ่งก็ลองโทรเข้ามาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะ ก็ลองทักกันเข้ามาเบิ่งครับ นกต่อช่างบอลก็ แบ่งเด้อครับเด้อ ก็ลองทักกันเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักราคาใดแบบใดเนาะ ก็ ลองคุยกันได้ครับ เป็นนก ต่อพะเนียดเนาะแต่ว่าจับผูกขาไว้ครับก็ ยาวมาก็ได้2 เดือน3 เดือนแล้วครับ แล้วก็มีนกเชลย ได้พร้อมกับเจ้าบุญรอดนี่ครับตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นขันแล้วครับ อยู่ในกรงขันแล้ว ขันแล้วเรียกแล้วเด้อครับเด้อ ท่านใดสนใจเสียงน้อยครับ ทักเข้ามาหาช่างบอลเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่ ยังรัก นกเขารักคืน รักติดที่ ผู้รักติด ผู้ติดตามรับชมเนาะ ช่างบอลมาตลอดก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็ หลังจากฝึกนกแล้วก็ ไปเฮ็ดคืนไก่ คืนนกเขาให้ลูกค้าต่อเนาะครับเนาะก็มื้อนี้มีโอกาส ก็ได้มาถ่ายเจ้าบุญรอดนะครับเนาะก็ฝาก ติดตามเจ้าบุญรอดด้วยนะครับเด้อ ฝากติดตามเจ้าบุญรอด ตอนนี้มันกำลังจะ ฝึก เป็นนกต่อดินเนาะครับเนาะเป็นนกป่า ก็ ช่างบอลก็ไว้ในห้องนอนซุมื้อครับตัวนี้ ช่างบอลก็ว่ามันงาม นี่ครับเพิ่นก็ดิ้นแหน่ธรรมดาเนาะครับเนาะก็ถือว่าบ่ดิ้นหลายครับส่ำนี้ ก็โอเคครับ อันนี้ก็เป็นที่ว่า จะใส่กระโจมเป็นไม้ไผ่เนาะครับเนาะ ช่างบอลก็จะ ฝึกแล้วเอาครอบใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับเพิ่นก็คุ้นเด้อครับ เริ่มคุ้นแล้วครับนี่ อันน้องก็ฝึกใส่ไว้จั่งซี้ก็ได้นี่ครับครอบไว้ เนาะ อันนี้ช่างบอลก็ อันนี้ซื้อมาจาก โคมไฟครับอันที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด ใส่โคมไฟเนาะครับเนาะที่ครอบโคมไฟอะครับยามแสงสว่างเนาะแม่นบ่ครับ ก็ซื้อมาแต่โดนแล้วครับนี่ครับ ก็ อันนี้เพิ่นบ่คุ้นเคยแม่นบ่ครับเพิ่นก็สิหาทางออกเนาะแต่ว่าถ้าเอาเปิดออกก็ แล่นจั้นโลด <laughs> แต่ว่าก็ไปบ่ได้นิ่งเนาะ จับผูกขาไว้แล้ว ก็ลองฝึกเบิ่งครับฝึกไปเรื่อยๆเนาะก็พยายามช่างบอลก็บ่เคยดอกแต่ว่าช่างบอลก็สิลองฝึกเบิ่ง ฝึกจนมันเป็นเนาะจนมันขันจนมัน ได้นกได้เชลย เนาะครับเนาะนกตัวนี้ก็ ช่างบอล นกต่อพะเนียดมีอยู่ 2-3 ตัวเด้อครับเด้อท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาเบิ่งครับ มีกุกหนึ่งสองกุกก็มีครับ แต่ว่า นี่ครับ อยู่นำช่างบอลนี่มีอยู่สามตัวครับ ใหญ่ว่าอยู่ให้เมียเลี้ยงให้อยู่ เมียก็เลี้ยงไว้ท่าก็มีอยู่สองตัวครับ กุ๊กหนึ่งกับสองกุ๊กนั่นล่ะครับ นี่ครับ ครับผมก็ขอติดตามเจ้าบุญรอดแหน่เด้อครับเด้อ ฝากเจ้าบุญรอดนะครับ นี่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮ้องอูๆ ครับ <laughs> เนาะ ให้อันเพิ่นชมแหน่ลูกเร็วๆ หันหน้ามาเร็ว ฮะ หันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว นี่ครับ นะ กลับมา ให้มันชมเนี่ย นี่ครับ ลายเจ้าบุญรอดเด้อครับเด้อ นี่ครับ คลิปนี้จะยาวแหน่เด้อครับเด้อ ครับ นี่ครับ ถ้านกตัวนี้เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาหาช่างบอลเบิ่งแหน่เด้อครับ ว่าตำหนิให้แหน่ว่ามันลายงามบ่ มันเป็นตาเลี้ยงบ่ หรือจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ว่านกตัวนี้เป็นกุ๊กหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ช่างบอลก็บ่ได้รู้ในวิธีว่าลายใดเป็นลายใดดีบ่ดีเนาะครับเนาะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหาช่างบอลเบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ ก็ตำหนิว่าลายงามบ่เนาะครับเนาะ ก็เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ชื่นชอบจั่งใดเนาะ ปากเป็นจั่งใด ตาเป็นจั่งใดเนาะ ก็นี่ครับ ตาเพิ่นเป็นจั่งใด สร้อยเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ช่างบอลก็บ่รู้เด้อครับเด้อ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแหน่ว่านกตัวนี้มันเป็นลักษณะใดเนาะครับเนาะ ก็ลองคอมเมนต์หรือโทรมาบอกอธิบายให้ช่างบอลฟังแหน่เด้อครับเด้อ โทรมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ นี่ครับ เจ้าบุญรอดเนาะครับเนาะ กำลังฝึกเป็นนกต่อดิน นี่ครับ นี่ครับ แววตาเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับผมครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่างบอลมาตลอดนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ